안녕하세요 ถ้าจะพูดถึงแป้งต็อกบ็อกกีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของเกาหลีเลยก็ว่าได้ ผู้ประกอบการที่เลือกใช้แป้งต็อกบ็อกกีนะครับ ถ้าเลือกใช้ทรงเดิมๆ ก็จะดูธรรมดาไป ไอเทมลับฉบับโปรวันนี้เชฟขอนำเสนอ แป้งต็อกบ็อกกีที่มีหลากหลายไซส์ หลากหลายขนาด และหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแท่งใหญ่ แท่งเล็ก หรือว่าจะเป็นแท่งแบนที่เรียกว่าต็อกกุก โดยที่ makro ของเรานะครับนำเข้าแป้งต็อกบ็อกกีมาจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็จะได้สัมผัสถึงความเป็นแป้งข้าวเกาหลีนะครับ ที่เนื้อของเขาจะมีความหนุบหนับ อย่างตัวนี้นะครับ แป้งต็อกบ็อกกีจองกาไซส์ใหญ่ วันนี้เนี่ยผมจะเอาไปทำเป็นเมนูต็อกบ็อกกีทอดนะครับ ในตัวเมนูของต็อกทอดนะครับที่เราใช้ตัวใหญ่เนี่ยเพราะว่าเราจะได้เนื้อสัมผัสที่มีความนุ่มนะครับ และแป้งต็อกบ็อกกีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้นะครับ นี่แหละครับต็อกอาเน่มาลัง wheat ต็อกบ็อกกีซึ่งต็อกบ็อกกีตัวนี้เนี่ยครับทำมาจากแป้ง wheat นะครับผมจะได้เนื้อสัมผัสนุ่มหยุ่นครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาผัดกับซอสโคชูจังนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแป้งต็อกกุกจองกา ผมจะเอามาใส่กับรามยอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวต็อกกุกเนี่ยเขาเหมาะสำหรับเมนูต้มนะครับโดยถ้าเราเอาตัวแป้งต็อกกุกนะครับใส่ลงไปในรามยอนเนี่ยก็จะทำให้รามยอนของเราเนี่ยมี texture ที่เหนียวหนุบหนับของตัวต็อกกุกเพิ่มมากขึ้นนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นเมนูต็อกบกกีทั้ง สาม แบบที่เชฟเอามาแชร์ในวันนี้นะครับหากผู้ประกอบการท่านใดที่ใช้ต็อกบกกีนะครับและต้องการความหลากหลาย อีกทั้งยังมีคุณภาพดี และนำเข้าจากประเทศเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับมาหาเลือกซื้อได้ที่ makro ทุกสาขาเลยนะครับ